ผลการปฏิบัติงานประจำเดือนกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ศูนย์ส่งเสริมเทคโนโลยีการเกษตรด้านอารักขาพืชจังหวัดพิษณุโลก วันที่ หนึ่ง กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ประชุมติดตามผลการดำเนินงานประจำสัปดาห์ วันที่ หนึ่งถึงห้า กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ให้บริการคลินิกพืช โดยให้คำปรึกษาการจัดการดูแลศัตรูพืช พร้อมทั้งสนับสนุนสารชีวพันธุ์แก่เกษตรกรในการป้องกันกำจัดศัตรูพืช วันที่ สอง กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ร่วมกิจกรรมตลาดนัดขยะรีไซเคิลส่วนราชการจังหวัดพิษณุโลกครั้งที่ แปด สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ศาลากลางจังหวัดพิษณุโลก วันที่ สาม กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ติดตามโครงการส่งเสริมการจัดการสุขภาพพืช พร้อมสนับสนุนเชื้อราไตรโคเดอร์มา ในพื้นที่อำเภอวังทองและอำเภอเมืองจังหวัดพิษณุโลก วันที่ สี่ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ติดตามสถานการณ์ศัตรูพืชและติดตามผลการปล่อยแมลงหางหนีบสีดำมะพร้าวในแปลงมะพร้าวตำบลบ้านติ้ว ตำบลบ้านหวาย อำเภอหล่มสัก และตำบลโคก อำเภอเมืองจังหวัดเพชรบูรณ์ วันที่ สี่ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ติดตามสถานการณ์ศัตรูพืชและติดตามผลการจัดทำกองล่อด้วงรัดมะพร้าวในสวนมะพร้าวตำบลบ้านหวาย อำเภอหล่มสัก และตำบลโคก อำเภอเมืองจังหวัดเพชรบูรณ์ วันที่ สี่ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด สนับสนุนแมลงช้างปีกใสระยะตัวเต็มวัยและระยะไข่ให้กับสำนักงานเกษตรจังหวัดเพชรบูรณ์ วันที่ แปด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด สนับสนุนแตนเบียนไข่ทริโคแกรมมาให้แก่เจ้าหน้าที่อุทยานประวัติศาสตร์จังหวัดสุโขทัยเพื่อนำไปใช้ในการควบคุมหนอนหัวดำในต้นตาล วันที่ แปด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ติดตามโครงการส่งเสริมการจัดการสุขภาพพืชณสำนักงานเกษตรจังหวัดสุโขทัย วันที่ แปด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ติดตามสถานการณ์ศัตรูพืชของโรคใบด่างมันสำปะหลังในพื้นที่การเกษตรจำนวนสองแปลงณอำเภอคีรีมาศจังหวัดสุโขทัย วันที่ แปดถึงสิบสอง กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ให้บริการคลินิกพืช โดยให้คำปรึกษาการจัดการดูแลศัตรูพืช พร้อมทั้งสนับสนุนสารชีวพันธุ์แก่เกษตรกรในการป้องกันกำจัดศัตรูพืช วันที่ เก้า กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ติดตามโครงการส่งเสริมการจัดการสุขภาพพืชและจัดส่งสารชีวพันธุ์ณสำนักงานเกษตรจังหวัดตาก วันที่ เก้า กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ติดตามสถานการณ์ศัตรูพืชข้าวของเกษตรกรณอำเภอเมืองจังหวัดตาก วันที่ สิบ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ติดตามสถานการณ์ศัตรูพืชณแปลงข้าวตำบลยางอำเภอวัดโบสถ์และตำบลจอมทองอำเภอเมืองจังหวัดพิษณุโลก วันที่ สิบ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ร่วมต้อนรับคณะอาจารย์และนักศึกษาจากคณะเทคโนโลยีการเกษตรและอาหารสาขาวิชาพืชศาสตร์ มหาวิทยาลัยราชภัฏพิบูลสงครามเข้าศึกษาดูงานณศูนย์ส่งเสริมเทคโนโลยีการเกษตรด้านอารักขาพืชจังหวัดพิษณุโลก วันที่ สิบเอ็ด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ร่วมกันทำกิจกรรม ห้าส วันที่ สิบห้า กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ติดตามโครงการส่งเสริมการจัดการสุขภาพพืชและจัดส่งสารชีวพันธุ์ณสำนักงานเกษตรจังหวัดนครสวรรค์ วันที่ สิบห้า กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เยี่ยมเยือนร้านเคมีเกษตรในพื้นที่อำเภอบรรพตพิสัยจังหวัดนครสวรรค์ วันที่ สิบห้า กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ติดตามโครงการส่งเสริมการจัดการสุขภาพพืชและจัดส่งสารชีวภัณฑ์ณสำนักงานเกษตรจังหวัดอุตรดิตถ์ วันที่ สิบห้า กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ติดตามผลการดำเนินงานโครงการส่งเสริมการจัดการสุขภาพพืชและติดตามสถานการณ์การระบาดศัตรูข้าวในพื้นที่อำเภอบรรพตพิสัยจังหวัดนครสวรรค์ วันที่ สิบห้าถึงสิบเก้า กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ให้บริการคลินิกพืชโดยให้คำปรึกษาการจัดการดูแลศัตรูพืชพร้อมทั้งสนับสนุนสารชีวภัณฑ์แก่เกษตรกรในการป้องกันกำจัดศัตรูพืช วันที่ สิบหก กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ลงพื้นที่ติดตามการดำเนินงานโครงการส่งเสริมการจัดการสุขภาพพืชลงพื้นที่สำรวจหนอนเจาะเมล็ดทุเรียนในพื้นที่จังหวัดอุตรดิตถ์ วันที่ สิบเจ็ด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด สำรวจและติดตามสถานการณ์โรคและแมลงศัตรูพืชในสวนลองกอง อำเภอลับแล จังหวัดอุตรดิตถ์ วันที่ สิบเจ็ด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ต้อนรับคณะศูนย์ส่งเสริมเทคโนโลยีการเกษตรด้านอารักขาพืชจังหวัดชัยนาทเข้าดูงานและแลกเปลี่ยนประสบการณ์ทำงานด้านการอารักขาพืชงานธุรการและสารบัญและแลกเปลี่ยนพ่อแม่พันธุ์ศัตรูธรรมชาติณศูนย์ส่งเสริมเทคโนโลยีการเกษตรด้านอารักขาพืชจังหวัดพิษณุโลก วันที่ ยี่สิบสองถึงยี่สิบหก กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ให้บริการคลินิกพืชโดยให้คำปรึกษาการจัดการดูแลศัตรูพืชพร้อมทั้งสนับสนุนสารชีวภัณฑ์แก่เกษตรกรในการป้องกันกำจัดศัตรูพืช วันที่ ยี่สิบเก้า กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ร่วมกิจกรรมเคารพธงชาติและร้องเพลงชาติเนื่องในวันพระราชทานธงชาติไทย ยี่สิบแปด กันยายน ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด วันที่ ยี่สิบเก้า กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ประชุมประจำเดือนกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด วันที่ ยี่สิบเก้า กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ส่งมอบชีวภัณฑ์โดยสนับสนุนเชื้อราไตรโคเดอร์มาเพื่อช่วยเหลือผู้ประสบอุทกภัยใช้ฟื้นฟูหลังน้ำลดปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ให้กับสำนักงานเกษตรจังหวัดตากและสำนักงานเกษตรจังหวัดอุทัยธานี วันที่ ยี่สิบเก้าถึงสามสิบ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ให้บริการคลินิกพืชโดยให้คำปรึกษาการจัดการดูแลศัตรูพืชพร้อมทั้งสนับสนุนสารชีวภัณฑ์แก่เกษตรกรในการป้องกันกำจัดศัตรูพืช ศทอพิษณุโลกขอจบการนำเสนอขอบคุณที่รับชมค่ะ